มีคนโดนแล้วครับพี่น้องมีคนโดนแล้วครับ มีคนโดนแล้วครับตกเรือเลยครับโอ้นี่ครับทางน้ำพี่น้องดูทางน้ำโอ้ พี่น้องครับดูครับโอ้เห็นหางแล้วพี่น้องเห็นหางเอ้ย ปลาบึกพี่น้องปลาบึกอยู่ข้างฟังพี่น้อง โอ้ยตัวพี่น้องของใหญ่พี่น้อง
โอ้ยยกไม่ไหวแล้ว
โอ้โหพี่น้องมองไม่เห็นบ่ชัด ดูเซียนใหญ่แล้วครับตกเรือแท้มื้อนี้ครับเราเติมพลังแล้วด้วย โอ้ย นี่เซียนใหญ่เราเติมพลังแต่เช้าเลยครับดูครับ พี่น้องครับ
ไม่ใช่เติมนะครับยังไม่ได้นอน
นี่ครับ FC ผมครับเอาแล้วครับ วันนี้มาสนามบอลครับนะครับเซียนแหขนแพครับ ระยะทางประมาณเกือบ300 เมตรครับไปบ่อครับ นะครับเป็นสนามบอลนะครับ รอติดตามนะครับวันนี้ครับ แค่เริ่มก็เหนื่อยแล้วครับ อันนี้เซียนแหจากที่ไหนนี่เซียนแหจากที่ไหนครับ
เซียนแห
เซียนแหจากที่ไหน
โอ้มาไกลครับผมมาจากอำเภอปราสาทนู่น
โอ้มันจะประสานนะครับ
ครับ
แค่เริ่มก็เหนื่อยแล้วครับพี่น้องดูครับดูครับดูทางเดินครับ
โน่น้องปราสาทตัวนี้
<laughs> นี่ทางเดินไปหนองครับพี่น้อง ใจไม่รักจริงมาไม่ได้ครับไกลขนาดนี้ <laughs> สวัสดีครับผม หมดแรงหรือยังหมดแรงหรือยัง <laughs> เดินมาถึงแล้วพี่น้อง <laughs> น้องดูหนองครับถึงหนองแล้วถึงหนองแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับมาถึงหนองแล้วครับผมถึงหนองแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเซียนใหญ่เรามาแล้วครับ <laughs> เซียนใหญ่เรา ถึงหนองแล้วครับ
ถึงน้อยครับผมวันนี้ทุลักทุเลหน่อยนะครับ
โอ้พี่น้องดูสมบัติครับพี่น้อง ไม่ได้วางแล้วหมดแรงครับนี่ครับนอนพักก่อน เดี๋ยวเรามาดูปลาครับเป็นไงเนาะถือบอ เป็นยังไง มีปลาใหญ่บอสวัสดีครับตาม101ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นขึ้นแล้วครับเมื่อกี้นี่
มีถึงไซส์กิโลตั้ม
น่าจะ30-40อยู่หรอก
โอ้ตั้มบอก30-40นะครับโอ้ได้ลุ้นเลยครับวันนี้
เดินมาถึงขึ้นพอดี
น้ำ7 เมตรเป็นปัญหาใหญ่เลยครับ โอ้เนื้อพี่น้องเห็นแล้วครับเนี่ยมาแล้วโอ้ต้อนรับอย่างใหญ่เลยครับโอ้ยบิ๊กหวายครับ ตามบอกมีไซส์30-40นะครับมาดูใครจะโดนเท่านี้โอ้เป็นฝูงเลยพี่น้องดู เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มีแน่นอนละเพราะว่าเห็นขึ้นแล้ว
มีแน่ๆครับตามบอกมีแน่ๆครับ
ใหญ่มี
เอาเนี่ยแหกี่เซนมาครับวันนี้
16ครับ
ผืนเดียว
สองพื้นอยู่พื้นหนึ่ง 10 เซน
อ๋ อ16 เซนครับผืนหมาน่าจะเป็นที่ระเบียงน้ำที่ผมเห็นนั่นแหละครับ
ครับ
แหเดียว15 ตัวอู้พี่น้องครับ ขึ้นมาหยุดแล้วครับ ยังไงรอติดตามนะครับเดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศให้ รักใครเชียร์ใครก็ลงชื่อไว้ครับเดี๋ยวผมจะตามดูให้นะครับอู้พี่น้องเนี่ยหนูของแท้เลยครับตัวนี้ อู้ย โอเคครับเราเจอกันครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ครับ25เซียนแหนะครับสู้กับปลาบึกใหญ่นะครับ ใกล้ได้เวลาแล้วครับแหขึ้น2แล้วนะครับพี่น้อง ครับเริ่มมีเสียงอูอาอูอาแล้วครับพี่น้อง ใกล้ได้เวลาแล้วนะครับ นี่ครับ เสียงต้องจอมพระนะครับ แพเขียวครับตาม101นะครับ นับแล้วครับพี่น้องครับนับถอยหลังแล้วครับเริ่มแล้วครับ แหแรกลงแล้วนะครับโอ้เริ่มแล้วครับผม รอติดตามนะครับโอ้โห พี่น้องครับ ครับ น้ำ7 เมตรนะครับพี่น้องสู้กันยาวอยู่ครับใครดูใครจะโดนของใหญ่ก่อนนะครับแหแรก ยังครับยังเงียบครับน้ำไม่ถึงพื้นครับแหไม่ถึงพื้น โอ้น้ำลึกพี่น้องน้ำลึกครับแหไม่ถึงพื้นนะครับ ดูครับใครจะเดือดนะครับ ครับเริ่มแล้วครับ ยังนะครับยังเงียบนะครับพี่น้องยังนะครับยังไม่มีเสียงนะครับ น้ำลึกครับน้ำลึกสู้กันนานครับ ยังไม่มีเสียงนะครับยังไม่มีใครส่งสัญญาณ ยังเงียบนะครับครับเสียงต้องขึ้นแหแรกขึ้นแล้วนะครับยังนะครับยังไม่โดนนะครับ โอ้มีคนโดนแล้วครับพี่น้อง โอ้โหโดนครับโอ้สวายน้อยครับยังไม่ใหญ่นะครับยังนะครับยังนะครับยังนะครับแหแรกยังนะครับยังเงียบครับเอาแล้วครับ ยังนะครับยังนะครับยังไม่มีนะครับ ข้างฝั่งนะครับสวายน้อยครับสวายน้อยครับฝั่งนี้ครับ แหแรกยังเงียบอยู่นะครับพี่น้องยังครับยังครับ ยังนะครับยังไม่มีใครโดนนะครับ ทหารโดนครับทหารครับดูของทหารครับใกล้ๆครับตัวนี้ครับ ยังครับยังครับยังสวายน้อยอยู่ครับ ยังนะครับตาใหญ่ยังไม่ขึ้นครับตั้มครับตั้มยังตัวเล็กอยู่นะครับ ยังนะครับยังครับยังครับยังมีสวายน้อยครับ พี่น้องครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับไม่ใหญ่นะครับยังตัวเล็กอยู่นะครับนี่ครับ เอาละครับยังนะครับยังไม่มีใครโดนนะครับ น้ำลึกครับสู้กันนานครับงานนี้ ดูครับดูเซนต้องนะครับ
ไม่โดนอะไรกับเขาเลย
ยังนะครับยังไม่มีใครโดนนะครับ ยังนะครับยังนะครับ ยังไม่มีนะครับ น้ำลึกครับสู้กันนานครับงานนี้ ตาม101นะครับ ครับโอ้พี่น้องอ๋อยังครับยังครับยังสวายน้อยอยู่ครับ บึกใหญ่ยังไม่มีใครโดนนะครับ ดูเซนเตอร์นะครับเซนเตอร์โดนแล้วครับมาเลยครับ สวายน้อยอยู่ครับยังนะครับยังนะครับ ยังนะครับของใหญ่ยังไม่มีใครโดนนะครับ อ๋อมีคนโดนแล้วครับพี่น้องมีคนโดนแล้วครับ มีคนโดนแล้วครับตกเรือเลยครับโอ้นี่ครับทางน้ำพี่น้องดูทางน้ำโอ้ พี่น้องโอ้พี่น้องครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนฝั่งนะครับปลาใหญ่โดนฝั่งนะครับ น้องครับดูใกล้ๆนะครับ ดูครับน้องไปดูใกล้ๆนะครับ
นี่ครับของแท้ครับ
มีคนโดนแล้วครับมีคนโดนแล้วครับ
น้ำครับตัวน้ำยังอยู่เลยครับนี่
มีคนโดนแล้วครับ
ไปแล้ว
มีคนโดนแล้วครับมีคนโดนแล้วครับ โอ้ไปถึงนู่นแล้วครับปลาหลุดครับพี่น้องโอ้ไปแล้วครับ
ถูกอยู่เหรอ ไปดูพี่ไม้ครับ ตัวใหญ่
โอ้พี่น้องโดนแล้วครับโอ้
เอาพี่ไม้โดนครับ
เส้นไหมโดนครับเส้นไหมโดนครับ หาเหลี่ยมพี่น้อง เส้นไหมโดนแล้วครับ ดูนะครับดูช็อตนี้นะครับโดนแล้วครับปลาใหญ่โดนแล้วครับ
ดูนะครับว่า ดึงตกแพ
โอ้ดูเม็ดพี่น้อง โอ้ตอนนั้นก็โดนครับพี่น้อง ลองดูมุมกว้างเลยนะครับ
ลากเรือนะครับผม เรือน้ำเงินนะครับผมลากเรือ พี่น้องดูลากเรือเรือหมุน
ครับมาแล้วหันหน้าครับโอเคครับจอดเลยครับ
เรือหมุนนะครับผม
โอ้ดูของใหญ่พี่น้องดูของใหญ่ช็อตนี้นะครับพี่น้อง น้องดูครับ ดูช็อตนี้นะครับดูช็อตนี้นะครับเซียนใหม่นะครับ อุ้ยเหถามน้องอุ้ยน้องอุ้ย ช็อตเด็ดพี่น้องครับช็อตเด็ดครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่นะครับดูครับพี่น้อง อุ้ยอยู่ไม่อยู่ พี่น้องครับครับช้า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  อยู่ไหมครับตัวนี้อยู่ไหมครับพี่น้องอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับดูครับอุ้ยเห็นหางแล้วพี่น้องเห็นหางเอ้ย เห็นหางแล้วเห็นหางแล้วครับอุ้ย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 พี่น้องอยู่ไหมครับดูครับช็อตนี้ อยู่ไหมอยู่ไหมเอ้ย เอ้ยอยู่ไหมพี่น้องอยู่ไหม อู้พี่น้องมี50ครับตัวนี้ครับ มี50ครับ อุ้ย ครับ ดูครับ อยู่ที่ประสบการณ์แล้วครับมัดหางก่อนครับ มัดหางก่อนนะครับมัดหางก่อนนะครับ โอ้ดูครับพี่น้อง ตัวใหญ่พี่น้องมัดหางแล้วครับ
เนี่ย
เซียนใหม่มัดหางแล้วครับ มัดหางแล้วนะครับพี่น้องมัดหางแล้วนะครับ อุ้ยพี่น้องของใหญ่พี่น้องของใหญ่ครับดูกันยาวๆครับ
มา40
อุ้ย น้องดูครับพี่น้องดูครับมัดหางแล้วครับ มัดหางแล้วครับ
ถึงแน่นอน
ผมว่า50ขึ้นครับตัวนี้ครับ มัดหางแล้วครับมัดหางแล้วครับ อุ้ยพี่น้องดูเซียนใหม่ครับ
ตรงนี้มันยังไงมันก็อยู่นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับมัดหางแล้วครับ
โอ้กล่าวขึ้นดิบอ
พี่น้องครับเอาขึ้นได้ไหมครับ ไม่กล้าเอาขึ้นนะครับ อุ้ย น้องนะครับดูหัวก็ดูหัวอู้ดูหัวพี่น้อง น้องดูหัว อุ้ยมี50ครับตัวนี้ ใหญ่ครับใหญ่เอ้ยไม่ไหวอ่ะ อุ้ยพี่น้องอุ้ยน้องครับ
ผม
ใหญ่จริงพี่น้องใหญ่จริงครับ น้องดูพี่น้อง
700นะครับ
ปลาลากเรือครับ น้องปลาลากเรือพี่น้อง พี่น้องเนี่ยของใหญ่พี่น้อง ช็อตเด็ดเข้าวันนี้เลยครับ
เนี่ยผมสุดยอดนะครับผม
ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ครับดูเส้นแหเจ้าขึ้นยังไงมัดหางแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับ
คุ้มเลยนะครับตัวเดียวนี่ครับกลับบ้านได้เลยครับผม
โอ้โห วันนั้นอยู่ปราสาทแกก็มานะครับวันนี้แกมาสุรินทร์แกมานี่แหละครับ
นะครับผม ดู
ไปแล้วครับนะครับของใหญ่ครับพี่น้องของใหญ่
นี่ครับความสุขของเซียนแหก็นี่ครับอยู่แบบนี้แหละครับผมได้ปลาตัวใหญ่กลับบ้านนะครับ
ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ <laughs> ปลาลากคนครับปลาลากเรือ
เจ้าของว่าไม่กล้ายกขึ้นนะครับเพราะว่าปลาตัวใหญ่
ปลาลากเรือครับ
กลัวเรือจมนะครับ อาจจะต้องแจวนู่นครับพายเรือไปฝั่งนะครับผม
ของแท้แล้วพี่น้อง ไปดูว่าจะเอาขึ้นยังไงนะครับ ไปแล้วครับ
แจวเรือก็ไม่ไปนะครับผม ทุลักทุเล
เดือดร้อนไปหมดแล้วตอนนี้ครับ
เนี่ย พี่น้อง เอา
ไปแล้วไปไปไปพายไม่ไปครับ
ใจช่วยนะครับผม ทำยังไงล่ะที่นี่
งานเข่าพี่น้อง
ดูครับไปแล้วนะครับ
ไปแล้วครับพี่น้องปลาลากเรือครับไม่ใช่เรือลากปลา
ไปแล้วนะครับเข้าฝั่งไปปลดปลาแล้วครับผม
ไปแล้วครับ
นะครับผมของใหญ่นะครับเอาขึ้นมาแล้วหนึ่งแต้มนะครับ
ไปแล้วครับปลาลากเรือพี่น้องเดี๋ยวรอชมนะครับพี่น้องว่าจะขึ้นยังไง น้องเห็นบ่พี่น้องปลาบึกพี่น้องปลาบึกอยู่ข้างฟังพี่น้อง โอ้ยปลาบึกพี่น้องปลาบึก ปลาบึกนอนฟังครับ เฮ้ยดูเบิ้ง ดูลุงแต้มครับ ดูลุงแต้มครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยพี่น้องของใหญ่พี่น้อง
โอ้ยยกไม่ไหวแล้ว
โอ้โอ้พี่น้องมองไม่เห็นบ่ชัด
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตรงนี้เอาอุ้มหน่อย ครับพี่น้อง ของใหญ่
ยกไม่ไหว